EP ที่ 14 เราปิดกล้องที่ร้านอาหารเจ้าพระยาหมูกระทะนะครับ และ ตรงนี้คือบริเวณ ปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หรือจะเรียกว่า แม่น้ำมะขามเฒ่าก็ได้ มาถึงวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วครับ เราเข้ามาในวัด แล้วก็ตรงเข้ามา ศาลาหลวงปูศุขหลวงพ่อสำราญ ซึ่งอยู่ด้านหน้านี่นะครับ ที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงปูศุข หลวงพ่อสำราญ แล้วก็กรมหลวงชุมพรนะครับ เราเดินเข้าสู่ภายในศาลาด้วยกันนะครับ นมัสการพระพุทธรูปแล้วก็พระสงฆ์ด้านหน้าด้วยกัน สาธุ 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 ลอดใต้ฐานหลวงปูศุข นั่งเพชรกลับ กลับร้ายกลายดี ร่ำรวยเงินทอง ไปด้วยกันทุกคน ด้านในก็ จะมีของบริโภคของกินนะครับ ของชาวบ้านท้องถิ่น นำมาจำหน่าย เลือกซื้อเลือกหากันได้ สำหรับเราได้เม็ดบัวไป1ถุงแล้วครับ 20 บาท ออกจากวัดปากคลองมะขามเฒ่า เราไปตัวอำเภอวัดสิงห์กันต่อครับทุกคน ถึงตัวอำเภอวัดสิงห์แล้วครับ ตรงไปชัยนาท ตรงไปสุพรรณบุรี ข้างหน้าจะเป็นวงเวียนนะครับ ข้างหน้านี้เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวัดสิงห์นะครับ ท่าเสด็จตลาดวัดสิงห์รศ127นะครับ จุดนี้เป็นจุด ริมลำน้ำมะขามเฒ่านะครับ เป็นจุดที่ องค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับ เสด็จประพาสต้นมานะครับ ลำน้ำมะขามเฒ่าด้านทิศเหนือนะครับ ไหลแยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา แล้ว ไหลเข้าสู่ทิศใต้ ไปทางสุพรรณบุรีกลายเป็นชื่อว่าแม่น้ำสุพรรณนะครับ แล้วเข้าสู่อำเภอบางเรน อำเภอนครชัยศรีเป็นชื่อว่า แม่น้ำนครชัยศรี หลังจากนั้นเข้าสู่จังหวัดสมุทรสาครก็เรียกว่าแม่น้ำท่าจีน เพราะฉะนั้นแม่น้ำเส้นนี้มีด้วยกัน4ชื่อนะครับแต่คือสายเดียวกัน เราเดินทางออกจากท่าเสด็จ อำเภอวัดสิงห์นะครับ บริเวณนี้เราก็ชอบมาออกกำลังกายนะครับ มาถึงวัดหัวยางนะครับอยู่ในตำบลท่าชัย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ อำเภอเมืองชัยนาท ตรงข้ามคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ขณะนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะครับ เรายืนอยู่ ตำบลท่าชัยนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ไปกันต่อครับ ทางโน้นคือศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะครับ ทิศนี้จะไปเขื่อนเจ้าพระยา อีก 6 กิโลเมตรนะครับ จะถึงเขื่อนเจ้าพระยา ถ้าอีก 51 กิโลเมตรก็ถึงสิงห์บุรี 91 กิโลเมตรก็ถึงจังหวัดอ่างทอง และเราก็มาถึง วัดพระบรมธาตุวรวิหาร พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ชัยนาทมุนีนะครับ อยู่ใน บริเวณวัด พระบรมธาตุวรวิหารนะครับ นี่คือภายในวัด พระบรมธาตุวรวิหารนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าวัดหัวเมืองก็ได้นะครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยของ เรืองอำนาจนะครับ สมัยของเรืองอำนาจก็จะ ครองพื้นที่มาถึงบริเวณนี้แหละครับ แล้วก็ในวัดนี้ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุ อยู่ในองค์พระเจดีย์ข้างหน้านี่แหละครับ เจดีย์พระบรมธาตุองค์สีขาวข้างหน้านี่นะครับ ที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และนี่คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชัยนาทมุนี ตั้งขึ้นด้วยความสนใจของ พระชัยนาทมุนีหรือหลวงปู่นวมนะครับสุทัตโต อดีตเจ้าอาวาสของวัดพระบรมธาตุวรวิหาร ท่านได้สะสมวัตถุโบราณทั้งในชัยนาทและว่าจังหวัดใกล้เคียง เอามาไว้ แสดงให้อุบาสกอุบาสิกาได้ชมกันนะครับ เราออกจากวัด พระบรมธาตุวรวิหาร ตรงมายัง เขื่อนเจ้าพระยานะครับ ระหว่างทางก็จะเจอ แหล่งขายต้นไม้พันไม้ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เราก็ มาเลือกซื้อหาบ่อยๆที่นี่นะครับ ถึงสามแยกตรงนี้ถ้าตรงไปก็คืออำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทตรงไปอีกก็คือจังหวัดสิงห์บุรีเราเลี้ยวซ้าย แล้วข้างหน้าจะเป็นเขื่อนเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะแวะสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดชัยนาทนะครับอยู่ด้านซ้ายมือ เลี้ยวซ้าย เมื่อขับตรงเข้ามาก็จะเห็นบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดชัยนาท แล้วก็ดูด้านขวานะครับ จะมีลูกศร ชี้แล้วบอกว่าสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดชัยนาทเราก็เลี้ยวไปครับ เข้ามาแล้วก็ จะเห็นนะครับเรือนเพาะชำ เวลามารับ กล้าไม้ก็เตรียมโฉนดของเรามานะครับ ถ่ายสำเนามาด้วย พร้อมกับบัตรประชาชน ถ่ายสำเนามาด้วย ได้ไร่ละไม่เกิน100ต้น รวมแล้ว ไม่เกิน300ต้นนะครับ มีพันไม้หลายชนิดนะครับ ตรงนี้เป็นระเบียบกรมป่าไม้ว่าด้วยการจ่ายกล้าไม้นะครับปี 2562 เมื่อออกมาแล้ว ด้านซ้ายจะเลี้ยวไปชัยนาท นะครับ แต่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ทางราชการเขา มีการแจก กล้ากัญชานะครับศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท ลองไปดูกันครับ ตรงเข้ามาก็จะเห็นป้ายลูกศรแดงๆเห็นไหมครับ เป็นสำนักงานของศูนย์วิจัยพืชไร่นะครับแล้วก็เลี้ยวตามไป นี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันนะครับแล้วก็เดินมา วิธีการมารับ กล้ากัญชา ที่ทางราชการแจกก็คือนำบัตรประชาชนมาพร้อมกับ ถ่ายสำเนามาด้วยนะครับ ก็จะได้รับ ไป2ต้นนะครับ เขาใช้คำว่าได้ครอบครัวละ2ต้นนะครับ เราเลี้ยวขวาออกมาด้านหน้าจะเป็นเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ก่อนถึงเขื่อนเจ้าพระยาก็จะเจอ ตลาดเจ้าพระยาแลนด์ ลองขับไปดูกันหน่อยครับ ก็มีร้านอาหารการกินนะครับทั่วๆไป ขณะนี้เรากำลังอยู่บนสันเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ด้านหน้าเราตรงไปจัง ตัวเมืองชัยนาทนะครับ ไปนมัสการหลวงพ่อหิน เมื่อเราลงมาจาก เขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ ซ้ายขวาเป็นสนามกอล์ฟนะครับ เดิมทีตรงนี้เป็นสถานที่ตั้งของวัดกรุณานะครับ ข้างหน้าเป็นโบสถ์ มีหลวงพ่อหิน เป็นองค์พระประธาน ต่อมาเมื่อสร้างเขื่อนเจ้าพระยา ก็เป็นพื้นที่ถูกเวียนคืน โดยกรมชลประทานไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของ การน้ำ วัดกรุณาจึงได้ย้ายไป แล้วก็เหลือแต่โบสถ์ องค์นี้แหละครับ แล้วก็ หลวงพ่อหินก็เป็นองค์พระประธานในโบสถ์ต่อไป กรมชลประทานรับดูแลโบสถ์และหลวงพ่อหิน รวมทั้งบริเวณนี้ต่อจากกรมการศาสนานะครับ หลวงพ่อหินเป็น องค์พระประธานในโบสถ์นะครับ ทำจากศิลาทราย ทุกท่านนมัสการด้วยกันนะครับ สาธุ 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 ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง การงานเจริญรุ่งเรือง ทำสัมมาชีพประสบความสำเร็จ และเราก็ขอปิดกล้องการ เดินทางเที่ยวเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา จากสะพานท่าน้ำอ้อยมา ทางทิศ ตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา มาจรดกับเขื่อนเจ้าพระยารวมทั้งหมดประมาณ 35 กิโลเมตร ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ